สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวทหารหนุ่มได้บังเอิญไปขุดเจอเครื่องรางรูปทรงแปลกๆ แล้วเก็บเอาไว้ แต่สุดท้ายมันกลับทำให้เขากลายเป็นปีศาจไปตลอดกาล สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Amulet แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดี เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อโทมัส ทหารหนุ่มที่ต้องเฝ้าชายแดนอยู่ตามลำพังมาหลายปี จนวันหนึ่งเขาก็ได้ขุดเจอกับตุ๊กตาแกะสลักโบราณที่คล้ายเครื่องรางโดยบังเอิญ หลังจากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดก็เป็นความฝันถึงเรื่องราวในอดีตเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว โดยในปัจจุบันโทมัสเป็นคนไร้บ้านอยู่ในกรุงลอนดอนและเลี้ยงชีพด้วยการเป็นกรรมกร หลังจากเลิกงานแล้วเข้านอน โทมัสได้ฝันถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่เป็นทหารอีกครั้ง โดยฝันถึงขณะที่เขานั่งอ่านหนังสืออยู่ในป้อม ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่ามิเรียมวิ่งเข้ามาด้วยท่าทางหวาดกลัว โทมัสจึงหยิบปืนขึ้นมาเล็งพร้อมกับสั่งให้หยุด เพราะกำลังจะข้ามเขตชายแดน แต่มิเรียมก็หมดสติล้มลง โทมัสตกใจสะดุ้งตื่นจากสัญญาณเตือนไฟไหม้โดยมีผู้หญิงไร้บ้านคนหนึ่งพยายามปลุกให้รีบหนี เพราะที่พักกำลังถูกไฟไหม้ แต่ด้วยที่เขาสูดควันไฟเข้าไปเยอะเกินไป จึงหมดสติในตรอกเล็กๆ โดยมีแม่ชีที่ชื่อว่าแคร์ได้พาไปโรงพยาบาล หลังจากตื่นขึ้นมาแล้วทำแผลเสร็จ โทมัสจึงถามหากระเป๋าของเขา หมอจึงบอกว่าให้ไปถามแม่ชีที่ชื่อแคร์เพราะเป็นคนพาเขามาส่ง โทมัสจึงไปหาแคร์ที่โบสถ์เพื่อถามหากระเป๋าและเงินที่เก็บอยู่ในนั้น แคร์จึงคืนกระเป๋าให้ ส่วนเงินของเขานั้นเธอไม่เห็น และได้เสนอให้โทมัสไปอยู่กับแมกดาเพื่อช่วยดูแลบ้าน เพราะแมกดาต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยหนักอยู่ในห้องใต้หลังคา เมื่อไปถึงแคร์ก็ถามถึงแม่ของแมกดาว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะไม่เห็นแมกดาไปช่วยงานที่โบสถ์มาเป็นเดือนแล้ว เธอจึงบอกว่าอาการแม่ไม่ค่อยดี ไม่ยอมกินอะไรมาหลายวันแล้ว และเมื่อรู้ว่าแคร์ให้โทมัสมาอยู่ด้วย ซึ่งตอนแรกแมกดาก็ไม่ค่อยไว้ใจเขามากนัก แคร์ก็รับรองว่าโทมัสไว้ใจได้ จากนั้นแมกดาก็เอาชากับขนมมาเสิร์ฟ แต่โทมัสก็ไม่กล้ากิน เพราะรู้สึกเกรงใจ แคร์จึงบอกว่าหากปฏิเสธอาหารที่แมกดาทำจะต้องเสียใจในภายหลัง หลังจากนั้นแคร์ได้บอกโทมัสเพิ่มเติมว่าแม่ของแมกดาซึ่งป่วยหนักจนไม่สามารถออกจากห้องได้ และการที่เป็นคนในตระกูลดังจึงไม่ยอมให้แมกดาเข้าสังคม ขณะที่แม็กดาพาโทมัสไปดูห้องนอน แม่ของแม็กดาก็ส่งเสียงโครมครามเหมือนไม่ต้อนรับ จึงทำให้โทมัสไม่อยากอยู่ แต่พอเขาเห็นว่าแม็กดาถูกแม่กัด เขาจึงตัดสินใจอยู่ เพื่อช่วยเธอเพราะสงสาร เมื่อแคลร์กลับออกไป เธอก็เอาเงินของโทมัสทิ้งลงท่อระบายน้ำ ซึ่งตอนแรกที่เธอโกหกว่าไม่เห็นเงิน ก็เพราะต้องการให้โทมัสไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องอยู่กับแม็กดา พอตกเย็นโทมัสพยายามจะเปิดไฟ แม็กดาจึงบอกว่าในบ้านไม่มีไฟฟ้า จะมีแต่แก๊สสำหรับเครื่องทำน้ำร้อนเท่านั้น เพราะแม่ของเธอพยายามจะใช้ไฟช็อตตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย ในคืนนั้นโทมัสได้ฝันถึงเหตุการณ์หลังจากที่มิเลียมหมดสติ เขาได้พาไปที่กระท่อม เมื่อเธอตื่นขึ้นมา โทมัสจึงบอกว่าจะหนีต่อก็ได้ แต่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องเดินอีก2 วัน หากจะข้ามชายแดนก็คงไม่รอด เพราะถูกยิงก่อน มิเลียมจึงบอกว่าที่เธอพยายามจะข้ามชายแดน เพราะต้องการไปหาลูกสาว โทมัสจึงบอกว่าอีกหลายเดือนกว่าการเจรจาสันติภาพจะเสร็จ และเสนอให้เธออยู่ในกระท่อมไปก่อน เพื่อรอเวลา ซึ่งมิเลียมก็ไม่ได้รับปากว่าจะอยู่แต่อย่างใด เช้าวันต่อมา มิเรียมได้ตื่นขึ้นมาก็เห็นเครื่องรางที่โทมัสขุดเจอ จึงหยิบมาดู ขณะเดียวกันก็มีทหารอีกกลุ่มผ่านมาพอดี แต่โทมัสก็พูดให้ไปที่อื่น เพราะหากพวกเขาเจอตัวมิเรียม อาจพากันทำไม่ดีมิร้ายกับเธอได้ ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน โทมัสเริ่มช่วยแม็กดาดูแลบ้าน โดยซ่อมชักโครกที่กดไม่ลง ซึ่งก็เจอกับรูบางอย่าง จึงเอานิ้วแหย่ดู แต่แม็กดาก็มาห้ามเอาไว้ นอกจากนี้ โทมัสยังสังเกตว่า เธอเอาผ้าที่เต็มไปด้วยเลือดไปซัก แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร หลังจากนั้นเขาก็ได้พยายามซ่อมชักโครกอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าเจอตัวอะไรบางอย่าง เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามันมีลักษณะกึ่งหนูกึ่งค้างคาวเหมือนปีศาจ และมันยังพยายามจะกัด โทมัสจึงกระทืบจนมันตาย ซึ่งเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะถึงแม้จะอยู่ในป่ามาหลายปี แต่ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ โทมัสจึงไปถามแม็กดาว่ามันคือตัวอะไร ซึ่งเธอก็บอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน โทมัสได้ยินเสียงโครมครามมาจากห้องใต้หลังคา เมื่อออกไปดูก็เจอแม็กดาออกมาพอดี จึงถามว่าโดนตีมาอีกแล้วใช่ไหม แม็กดาจึงบอกว่าเมื่อก่อนเธอเคยคิดจะหนีไป แต่พอนึกถึงตอนที่แม่เลี้ยงเธอมา ก็ทำไม่ลง แล้วถามโทมัสว่าคุณจะช่วยดูแลฉันได้ไหม ในคืนนั้นโทมัสได้ฝันถึงตอนที่มิเลียมขอตุ๊กตาเครื่องรางของเขา เพื่อเอาไว้ปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตราย วันรุ่งขึ้นแม็กดาได้ชวนโทมัสไปตลาดด้วยกัน ระหว่างทางโทมัสได้ถามเธอว่าอยู่บ้านหลังนี้มานานแค่ไหนแล้ว แม็กดาจึงบอกว่าหลายปีแล้ว โดยเป็นบ้านของผู้ชายที่รู้จักกัน แต่จู่ๆเขาก็หายตัวไป เมื่อกลับมาที่บ้าน แม็กดาได้ถามถึงสิ่งที่เขามักเขียนตอนกลางคืนว่าเขียนอะไร โทมัสจึงบอกว่ากำลังเขียนวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเกี่ยวกับปรัชญา จากนั้นโทมัสได้ขึ้นไปซ่อมเพดาน แต่ก็เห็นลวดลายของเครื่องรางโผล่ออกมาทำให้เขาตกใจจนตกบันได แต่พอมองขึ้นไปดูอีกครั้งก็ไม่พบอะไร ขณะที่แม็กดาช่วยเช็ดเลือดให้โทมัส เธอก็บอกว่าหากวันไหนเป็นอิสระจากแม่ สิ่งแรกที่เธอจะทำคือไปเต้นที่ผับทุกๆคืน ขณะที่คุยกันอยู่ จู่ๆหลอดไฟที่ไม่เคยติดก็กระพริบขึ้นมา แม็กดาจึงรีบขึ้นไปดูแม่ทันที เมื่อโทมัสตามไปดูก็พบว่าแม่ของแม็กดาป่วยจนมีลักษณะไม่ต่างจากปีศาจ แม็กดาบอกว่าแม่พยายามดึงสายไฟในผนังออกมาเพื่อทำร้ายตัวเอง ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เธอต้องขังแม่เอาไว้ในนี้ จู่ๆแม่ก็ลุกขึ้นมารัดคอแม็กดา โทมัสจึงเข้าไปช่วยแล้วก็รีบพาออกไป โทมัสรู้สึกทั้งกลัวและโกรธที่แม็กดาไม่บอกความจริงเรื่องแม่ จึงตัดสินใจเก็บของแล้วออกจากบ้าน จากนั้นภาพได้ย้อนอดีตที่โทมัสถามเรื่องส่วนตัวของมิเลียม ซึ่งมิเลียมได้เล่าว่าอดีตสามีของเธอพาลูกข้ามชายแดนไปอยู่ด้วย เพื่อหนีภัยสงคราม ส่วนเธอที่ยังสวมแหวนแต่งงานทั้งที่หย่าแล้ว ก็เพื่อหลอกพวกทหารที่พยายามจะเข้ามาหา และโทมัสได้สารภาพว่าเขาเคยเห็นเธอตอนไปศาลากลางเพื่อทำเอกสารไปเรียนต่อ และแอบชอบมาตั้งแต่ตอนนั้น หนังตัดมาที่ปัจจุบัน โทมัสที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน และไม่อยากนอนข้างถนน จึงกลับไปหาแม็กดา ซึ่งแม็กดาก็ดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นโทมัสกลับมา ในคืนนั้น โทมัสได้พาแม็กดาไปเต้นที่ผับอย่างที่เธอฝันเอาไว้ โทมัสนั่งมองแม็กดาเต้นอย่างมีความสุข แล้วเข้าไปจูบเธอ พอรู้สึกหลงรัก แต่ภาพในหัวเรื่องมิเลียมก็โผล่เข้ามาทำให้เขาต้องรีบวิ่งออกไปข้างนอก โทมัสได้ไปที่โบสถ์ เมื่อแคลร์เห็นว่าโทมัสมีความหวาดกลัวและกังวล จึงถามว่าเป็นอะไร โทมัสก็บอกแค่เพียงว่าเขาเคยพยายามช่วยใครบางคน แต่กลับทำให้คนคนนั้นได้รับความเจ็บปวด จนไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ เมื่อโทมัสกลับมาบ้านแล้วเข้านอน ก็ยังถูกเรื่องราวในอดีตหลอกหลอน แม็กดาที่เห็นว่าโทมัสอาการไม่ค่อยดี จึงพยายามปลุก แต่ก็ถูกเขาผลักจนล้ม โทมัสจึงรีบเข้าไปขอโทษแล้วจูบเธออีกครั้ง แต่พอจะมีอะไรกัน เขาก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี ซึ่งแม็กดาได้สังเกตเห็นว่าแม่ของเธอเฝ้าดูผ่านรูบนเพดาน จึงได้รีบไปขอโทษ พร้อมกับส่งผ่านรูกุญแจ แต่กลับถูกแม่ใช้เหล็กแทงสวนมาโดนแก้มเฉียดตาไปนิดเดียว โทมัสจึงรีบเข้าไปดูแล้วบอกว่าจะเรียกตำรวจ แต่แม็กดาก็ห้ามเอาไว้ และขอคำสัญญาจากโทมัสว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้ โทมัสจึงตัดสินใจเข้าไปดูแม่ ซึ่งเขาก็เจอกับความสยดสยอง เมื่อพบว่าเธอกำลังนอนดิ้นด้วยความทรมาน แล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นตัวประหลาด เหมือนที่เคยเจอในโถชักโครก แม็กดาจึงเหยียบมันตาย แล้วบอกกับโทมัสว่า ฉันจำเป็นต้องทำ พวกมันเกิดมามีฟัน โทมัสรู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงไปเล่าให้แคลร์ฟัง แคลร์จึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องขังปีศาจเอาไว้ ซึ่งปีศาจตัวนี้สามารถอยู่ได้นับร้อยร้อยปี พวกมันจึงต้องการคนดูแลที่เป็นมิตร ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว โทมัสจึงถามว่าทำไมเขาต้องไปอยู่ที่นั่น แคลร์จึงบอกว่ามันคือโชคชะตา และถามโทมัสว่าสามารถปกป้องแม็กดาได้ใช่ไหม เมื่อโทมัสกลับไปที่บ้าน จึงหยิบมีดแล้วบอกกับแม็กดาว่าจะไปฆ่าแม่ให้ เพื่อที่แม็กดาจะได้เป็นอิสระ แต่ขณะที่กำลังจะเปิดประตู แม่ก็พุ่งเข้ามากัด เขาจึงใช้มีดแทงสวนจนเสียบเข้าที่คาง แต่เธอกลับดึงมันออกมาโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวด แล้วเดินเข้ามาเล่นงานโทมัส แต่แม็กดาเข้ามาเจอจึงสั่งให้เธอหยุด ส่วนโทมัสก็หมดสติไป จากนั้นหนังก็พากลับไปในอดีตของโทมัส ในวันหนึ่งมิเรียมได้ตัดสินใจเดินทางต่อ เพื่อไปหาลูกสาว โทมัสที่หลงรักเธอจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้อยู่ต่อ ซึ่งมิเรียมก็ยืนยันว่าจะไป โทมัสจึงข่มขืนเธอ ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็ตามหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ โทมัสตื่นขึ้นมาหลังจากหมดสติไป2 วัน ซึ่งก็เจอแม็กดานั่งเฝ้าด้วยความห่วงใย จากนั้นทั้งสองก็มีอะไรกัน โทมัสตื่นขึ้นมาในอ่างอาบน้ำพร้อมกับอาการป่วยหนัก เขาเดินโซซัดโซเซจนล้มลงในห้องนั่งเล่น ซึ่งก็เจอแคลร์นั่งรออยู่ โดยที่แต่งตัวไม่เหมือนแม่ชี แคลร์ได้ให้โทมัสส่องกระจกทำให้เขารู้ว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นปีศาจเพื่อชดใช้บาปที่ทำกับมิเรียม แคลร์จึงถามว่าอยากได้คนแบบไหนมาคอยดูแล เขาจึงบอกว่าต้องการแม็กดาเท่านั้น แคลร์จึงบอกว่าหากต้องการแม็กดาก็ให้ไปจัดการแม่ของเธอให้เสร็จ โทมัสจึงหยิบมีดขึ้นไปเชือดและสับคอแม่ของแม็กดาจนขาด เมื่อเขาสังเกตดูศพก็พบว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชาย และพอเห็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่ตกอยู่ จึงรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านที่มีประกาศจับในข้อหาฆาตกรรมเมียตัวเอง จากนั้นโทมัสได้เข้าไปอีกห้องหนึ่ง ก็พบเปลือกหอยยักษ์อยู่ในนั้น เขาจึงคลานเข้าไปข้างใน และเห็นเครื่องรางของเขา และได้ทราบว่าแม็กดาเป็นเทพเจ้าควบคุมเรื่องทั้งหมด โดยมีแคลร์เป็นผู้ช่วย เธอลงโทษคนที่ทำเรื่องโหดร้าย โดยเปลี่ยนคนชั่วให้กลายเป็นปีศาจที่มีแต่ความรู้สึกเจ็บปวด จากนั้นโทมัสก็เริ่มปวดท้องอย่างรุนแรง แคลร์ได้เดินเข้ามาหา แล้วบอกด้วยความแปลกใจว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก และสิ่งที่อยู่ในท้องสมบูรณ์แล้ว โทมัสจึงขอร้องให้ไว้ชีวิต แคลร์จึงบอกว่าถือว่าชดใช้ค่าอาหารที่กินเข้าไปขณะที่อยู่ที่นี่ก็แล้วกัน จากนั้นท้องของโทมัสก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วเขาก็คลอดปีศาจตัวน้อยออกมาทางทวารหนัก ภาพตัดมาที่แม็กดาได้ขับรถออกมาจากเมืองแล้วมุ่งหน้าสู่ชนบท ขณะที่แวะเติมน้ำมันก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งแคชเชียร์ก็คือมิเลียมนั่นเอง แม็กดาได้หยิบอาหารสำเร็จรูปแล้วไปจ่ายเงิน มิเลียมจึงถามว่าแน่ใจเหรอว่าจะกินมัน เพราะปกติเธอจะเอาไปให้หมูกินมากกว่า แล้วถามต่ออีกว่าเที่ยวเหรอ เพราะนักท่องเที่ยวไม่มาที่นี่นานแล้วหลังจากมีสงคราม จนส่งผลกระทบไปหมด แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องมีชีวิตต่อไป โดยต้องลืมเรื่องร้ายๆให้ได้ แม็กด้าจึงบอกว่าไม่ อย่าได้ลืมเด็ดขาด แล้วจ่ายเงินพร้อมกับวางเครื่องรางเอาไว้ เมื่อมิเลียมเห็นก็จำได้ว่ามันคือเครื่องรางเดียวกันที่ได้จากกระท่อมของโทมัสก่อนที่เขาจะข่มขืนเธอ แม็กดาขับรถออกมาพร้อมกับหัวเราะชอบใจ แล้วโยนอาหารที่ซื้อมาให้โทมัสที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มตรงเบาะหลังรถ โดยพาเขามุ่งไปที่กระท่อมชายแดนที่เขาเคยอยู่ตอนเป็นทหาร แล้วหนังก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Amulet หนังสยองขวัญที่พูดถึงความดีและความเลว แต่ก็แอบมีแฟนตาซีนิดหน่อยที่เปลี่ยนให้คนเลวกลายเป็นปีศาจ อาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยสำหรับฉากที่เกี่ยวกับปีศาจ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ สามารถดูได้เรื่อยๆจนจบ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี